โดน แน่นตึกเลย ไม้เดียวตีตก ตีตกปุ๊บซัดเลย ผอมปะเนี่ย ผอมไหมเนี่ยผอมไหมเนี่ยไม่ผอมนี่หว่า โอ้ยหลุด กลับเป็นกบยางแก้คันจิ๋วนะครับ <laughs> ร่องนี้ มาทีไรก็ต้องแวะนะครับเนี่ยครับซัดเข้าไป
เฮ้ยอะไรเนี่ยเขาจะไป
เฮ้ย
เออน้าเจ๋ง
เฮ้ย
อะไรวะ
โอ้โห
ถามน้อย
เนี่ยครับ ใส่เข้าไปกล้องโอเคยังบันทึกอยู่โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับสุดยอดมากครับผม ตีโดน